อุ้มน้องบาดนี้ เอา เอา น้องบ่ให้อุ้ม เอา อุ้มน้องสิบ่ไหวแล้ว น้องสิล้ม สิพาน้องล้มแล้ว ไอริน ไอริน น้องสิง่อยแล้ว จับน้องดีๆ ไออุ่นเอ้ย ไออุ่นอยากเอาหยัง ไออุ่นอยากเอาตุ๊กตา <laughs> อุ้มบ่ไหวปานนั้น อยากอุ้ม อยากอุ้ม อยากอุ้มน้อง เฮ้อ น้องก็ได้ เฮ็ดบาดนี้ <laughs> กรี๊ดแล้วบาดนี้ <laughs> เป็นแนวใดบาดนี้ อุ้มน้องจับเจือแล้วแม น้องก็ได้เนาะ น้องก็อยากออกเนาะ ไอริน ไอรินจักอุ้มแนวใดเนาะ <laughs> น้องใหญ่กว่าเอื้อยแล้วนี่ <laughs> เอา เอาละแม่ เอา โอ้ กรี๊ดเลยบัดนี้ เอา เอา โอ้ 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 มา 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 พอ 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 พอ